คุณผู้ชมค่ะ MEA หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงนะคะเขาได้ร่วมกับทางสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะจัดพิธีมอบรางวัลประกวดภาพถ่ายโครงการราชดำเนินทัศนาประชาสุขใจสว่างไสวด้วยไฟประดับนะคะถ่ายทอดเรื่องราวและความงดงามของไฟประดับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะคะให้ประชาชนและผู้ที่มีใจรักในการถ่ายภาพได้ร่วมบันทึกภาพแห่งความประทับใจบนถนนราชดำเนินแล้วส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
ครับ
นายพิพัฒน์ชนอำไพรองผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเป็นประธานมอบรางวัลในกิจกรรมประกวดภาพถ่ายโครงการราชดำเนินทัศนาประชาสุขใจสว่างไสวด้วยไฟประดับเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและความงดงามของไฟประดับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ นิทัศน์รัตนโกสินทร์กรุงเทพซึ่งกิจกรรมประกวดภาพถ่ายนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้ที่มีใจรักการถ่ายภาพได้ร่วมบันทึกภาพแห่งความประทับใจบนถนนราชดำเนินสำหรับภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลมีทั้งประเภทภาพที่ถ่ายทอดอารมณ์แห่งความสุขของประชาชนในช่วงเทศกาลและภาพที่สะท้อนมุมมองทางศิลปะ โดยภาพที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นภาพที่สามารถถ่ายทอดแสงสว่างจากไฟประดับได้อย่างวิจิตรและแฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งการประกวดภาพถ่ายครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นในการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่าง MEA และประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสสำคัญที่เราทุกคนได้ร่วมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนเป็นการเน้นย้ำถึงบทบาทของ MEA ในการส่งมอบแสงสว่างเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนเมืองอย่างยั่งยืนสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทได้แก่นายวรวุฒิชัยกิติกร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรับเงินรางวัล สองหมื่น บาทได้แก่นายธนเดชมัคคทรัพย์และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองรับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทได้แก่นายพลฤทธิ์ธิติวริทธินันท์และรางวัลยอดเยี่ยมอีกสิบรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท
ในปีนี้เรามีผู้สนใจส่งภาพเข้ามา สองพัน กว่าภาพนะครับยกตัวอย่างนะครับ เช่นภาพพระบรมมหาราชวังที่มีไฟติดรอบรั้วหรือในถนนลาดดำเนินนะที่จะมีไฟที่หลากหลายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าสังเกตดูนะฮะเราจะไม่เห็นในเรื่องของเสาสายไฟฟ้า ในถนนนะเพราะการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเรามีการนำสายฟ้าลงดินหมดแล้ว ภาพที่ออกมาเนี่ยจะเห็นความสวยงามเมื่อมีไฟประดับจำนวนถึง แปดล้านห้าแสนดวงในปีนี้นะครับ
ตั้งใจว่าต้องการถ่ายภาพที่ เหมือนกับ ย้อนกลับไปถึงความจำตัวเองอะครับ ในสมัยตอนที่เด็กๆแล้วแบบที่บ้านพามาดูไฟ มุมนี้หามาเรื่อยๆครับ เดินไล่แบบไล่ตาเช็คตามจุดมาตั้งแต่สะพานพระกวานครับ จนมาได้สี่แยกตรงจุดนี้ ที่สี่แยกพิษณุโลกพอดีครับ
ประชาชนผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการแสดงผลงานภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลทั้งหมดจากโครงการราชดำเนินทัศนาประชาสุขใจ สว่างไสวด้วยไฟประดับได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หยุดทุกวันจันทร์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ นิทัศน์รัตนโกสินทร์กรุงเทพ